เปลวสีเงินคนปลายซอยเขียนบทความเนี่ย ก้าวไกลกรรมที่ก่อ ภาพประกอบเนี่ยเป็นภาพคุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะ คุณเปลวสีเงินเนี่ยเริ่มต้น ปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะก้าวไกล ยุบพรรคไม่ถึงชีวาวาย ตั้งใหม่ก็แป๊บเดียว แต่ถ้าใครหลอกเด็กไปติดคุกอดข้าว นั่นต่างหากชีวาอาจถึงวายตายไปเป็นปีศาจหิวโหย เนี่ยขึ้นต้นก็แซบแล้วนะ
ค่ะ
ยุบพรรคไม่ถึงชีวาวายตั้งใหม่ก็แป๊บเดียวแต่ถ้าใครหลอกเด็กไปติดคุกอดข้าว
อืม
นั่นน่ะชีวาอาจถึงวาย ตายไปเป็นปีศาจหิวโหยด้วย เมื่อวานนี้กกตมีมติเอกฉันท์เสนอเรื่องพร้อมความเห็นให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกล และให้ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และพรรคก้าวไกล เสนอแก้ไขกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสองเป็นนโยบายรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนั้น เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้าข่ายความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่งพรบพรรคการเมืองปีหกสิบ ที่บัญญัติว่า เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น วงเล็บหนึ่ง ก็คือกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม
แล้วจริงแถมวงเล็บสองเลยนะ
ค่ะ
คือกระทำการเป็นปฏิปักษ์ ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยเพราะเมื่อวานนี้กกตยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าเข้าทั้งสองวงเล็บเลย
อืม
กกตยื่นศาลรัฐธรรมนูญทั้งสองวงเล็บนะอันนี้ผมเพิ่มเติมให้ คุณเปลวสีเงินบอกว่าเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย เมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ด ที่วินิจฉัยไปแล้ว แล้วก็สั่งให้พรรคก้าวไกลหยุดการกระทำศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ลงโทษอะไรตอนนั้น
ค่ะ
แต่ได้วินิจฉัยไปแล้วว่า มีการกระทำที่ใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
นะ ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์ ธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ผู้ร้องศาลรัฐธรรมนูญ แล้วดำเนินการขั้นที่สองต่อคือไปยื่นร้องต่อกกต ให้ดำเนินการ เป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคือกกตต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยชี้ขาดแล้วว่ามีการกระทำใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครอง แล้วกฎหมายก็บังคับเอาไว้แล้วว่าเมื่อกกตเห็นว่ามีการกระทำแบบนี้ โดยพรรคการเมืองใดให้เสนอยุบพรรคการเมืองนั้น มันจึงชัดเจน นะ เปลวสีเงินบอกเป็นไปตามพรบพรรคการเมือง นะมาตราเก้าสิบสอง ทีนี้พอเปลวสีเงินเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มฮะว่าใครบ้างล่ะที่จะถูกหวย กรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคในช่วงนั้นหัวหน้าพรรคก็คุณพิธา
อืม ค่ะ
นะ เลขาพรรคตอนนั้นคุณชัยธวัฒน์ นะเหรัญยิกคุณนทีพัฒน์นายทะเบียนนะคุณนกรพงศ์ อ่าแล้วก็มีคนอื่นๆเช่น คุณปฏิพัฒน์ นะไม่ใช่เมื่อสักครู่นะฮะ
อืม
อันนี้คือกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
นะฮะ กรรมการบริหารพรรคในขณะนั้น
อืม
นะ
ปฏิพัฒน์สันติภาดา
คุณเจี๊ยบอมรัตน์คุณปฏิพัฒน์ใช่ไหมคุณเบญจาแสงจันทร์
ค่ะ อา ค่ะ คุณอภิชาติสิริสุนทรค่ะ นายสุเทพอู่อ้นนะคะ ด้านแรงงานค่ะ สิบคนเตรียมไปสมัครงานบริษัทไทยซัมมิตไว้ล่วงหน้าได้เลย
อืม
ป๋าเปลวแนะนำ
ฮะทั้งหมดแค่สิบคนนะ
อืม
นะสิบคน เพราะ ช่วงหลังเนี่ย พรรคการเมืองแต่ละพรรคก็คิดว่ามีความเสี่ยงเรื่องยุบพรรคไง
ค่ะ ก็เลยกระจายกันไป
นะ ก็เลยลดจำนวนกรรมการบริหารกันลง เปลวสีเงินเนี่ยยกมาสิบชื่อ
ค่ะ
นะ มีคุณสุเทพอู่อ้นอภิชาติสิริสุนทรเบญจาแสงจันทร์เจี๊ยบอมรัตน์สมชายฝั่งชนจิตปฏิพัฒน์สันติพาดานะ แล้วก็หัวหน้าพรรคพิธาชัยธวัฒน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
สิบคนนี้เปลวสีเงินบอกเตรียมไปสมัครงานบริษัทไทยซัมมิตไว้ล่วงหน้าได้เลย กกตยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญวันไหน
อืม
ก็นับไปได้เลยไม่เกินเดือนครึ่ง
อืม
มีคำวินิจฉัยออกมาแน่
ค่ะ
คุณเปลวเนี่ยคาดว่าไม่เกินเดือนครึ่ง
ค่ะ
เพราะกรณีนี้กฎหมาย ระบุเอาไว้ชัดเจนแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดไปแล้วชัดเจนว่าล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรายละเอียดการไต่สวนเนี่ยมันไม่น่าจะช้า
อืม
เปลวสีเงินบอกในกฎหมายไม่ได้กำหนดนะ ว่าถ้ายุบพรรคแล้ว มีกำหนดเวลาเท่าใดในการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรค
อืม
ความหมายก็คือถ้าตัดสินยุบพรรคก้าวไกล ต้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคกี่ปี ไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าต้องห้าปีต้องสิบปีหรือต้องตลอดไป
อ๋อไม่ได้กำหนดปี
ไม่ได้กำหนดไว้
ค่ะ
หมายถึงอยู่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
แต่ถ้าดูจากกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติ
ค่ะ
ศาลท่านสั่งเพิกถอนสิบปี แต่กฎหมายมีข้อห้ามและบทกำหนดโทษเอาไว้ชัดเจนว่า เมื่อมีการยุบพรรคกรรมการบริหารพรรคที่ถูกยุบ จะไม่สามารถจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ได้
ค่ะ
ในระยะเวลาสิบปีนับตั้งแต่พรรคถูกยุบ ถ้าฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีถึงสิบห้าปี
อืม
หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
นี่คือกฎหมายเขียนไว้
ค่ะ
ทีนี้ ระหว่างบรรทัดนิดหนึ่ง กรณีนอกจากไทยรักษาชาติเนี่ยก็คือกรณีของพรรคอนาคตใหม่ไง
ค่ะ
ศาลตัดสินยุบพรรคเพราะว่าไป กู้เงินจากนายธนาธรมาใช้จ่าย นะไม่เป็นไปตามกฎหมายพรรคการเมือง ที่เขากำหนดแหล่งที่มาของเงินเอาไว้ชัดเจนต้องแบบนี้แต่ดันไปเอาเงินกู้มา
ค่ะ
ถ้าใช้แบบนี้เอาก็เท่ากับว่ากู้มาได้ตลอดอะนะ
เออ
ปรากฏว่าศาลตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
นะแล้วก็ ไม่ให้เข้ามาให้เพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเนี่ย นะสิบปี
ค่ะ
นะแต่กรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องดูศาลรัฐธรรมนูญ
จะกำหนดกี่ปี
แล้วที่น่าสนใจคือกฎหมายบอกเอาไว้ด้วยนะอย่าลืมนะ
ค่ะ
ว่าไปมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่เนี่ยไม่ได้นะ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปดู คุณช่อคุณธนาธร
ปิยบุตร
คุณปิยบุตร
ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่คือพรรคก้าวไกลนี่เลยใช่ไหม ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่เลย ใส ๆเลย
ฮะ ถ้าฝ่าฝืนโทษจำคุกโทษจำคุกเลยนะ เจ็ดปีถึงสิบห้าปีนะ
ค่ะ
สามคนเนี้ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคก้าวไกลเลยใช่ไหม
แล้วภาพที่ไปช่วยหาเสียง
เออมันมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
เออ
เออ
ค่ะ
คุณเปลวสีเงินบอกว่ากรณียุบพรรคเนี่ยผมเห็นคนก้าวไกลเขาชิวๆนะ เพราะเขาล้วนล้วนแล้วแต่มาเรียนมาสูงๆทั้งนั้น
ค่ะ
เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติคือผู้ออกกฎหมายฉะนั้นเขารู้ ว่าการใช้สิทธิเสรีภาพไปในทางล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
ในทางนิติศาสตร์เรียกว่าทำผิดกฎหมาย ในทางมนุษยศาสตร์เรียกว่า คิดจุดๆๆทำจุดๆๆนะ คิดไม่ดีทำไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
หรือคือผิดทั้งทางนิตินัยตามรัฐธรรมนูญบัญญัติแล้วก็ผิดในทางพฤตินัยตามธรรมชาติบัญญัติ ใครทำกรรมอย่างใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมที่ทำไว้ทั้งด้านดีและด้านชั่ว ตามทฤษฎีหลอกเด็ก ตายหนึ่งเกิดแสน แต่นี่ตายสิบก็ต้องเกิดล้านสิ
อืม
ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีหลอกเด็ก เปลวสีเงินบอกงั้นสิบางกุมารที่ฝันจะได้เหยียบศพเพื่อนขึ้นไปเป็นใหญ่แทน
อืม
ถึงได้ยิ้มระรื่นเมื่อทราบมติกกตให้ส่งศาลพิจารณายุบพรรค พิธาไปแล้วเว้ย
เออ
ชัยธวัชไปแล้วเว้ย อ้าวยิ้มระรื่น จะได้เหยียบศพเพื่อนขึ้นไปเป็นใหญ่แทนใครอ่ะ ฮะนี่คุณเปลวเขียนนะใครที่ยิ้มระรื่น
ค่ะ
บางกุมารนะแสดงว่าเป็นผู้ชายนะ
เออ
ยิ้มระรื่นจะได้เหยียบศพเพื่อนขึ้นไปเป็นใหญ่แทน
ค่ะ
เพราะเล็งเห็นแล้วว่าโดนแน่ๆใช่ไหม
เออ
เมื่อพิธาไป
อืม
นะชัยธวัฒน์ไปก็มายุ่งกับพรรคใหม่ไม่ได้นะเพราะแน่นอนมีพรรคใหม่ด้อมส้มไม่ต้องกลัว
ค่ะ อืม สำรองไว้แล้ว สำรองไว้แล้วค่ะ
แต่พรรคใหม่เนี่ยคนที่จะเสียประโยชน์ก็คือตัวนักการเมืองเองอะเพราะถือได้ว่าเป็นผู้นำพรรคเข้าไปทำผิดรัฐธรรมนูญร้ายแรงไงคุณต้องรับผิดชอบกับพรรค
ค่ะ
แต่สสก็ไปสังกัดพรรคใหม่ได้ไม่มีปัญหา
อืม
นะแต่คนที่ฝันจะเหยียบศพเพื่อนก็เป็นใหญ่แทนเนี่ย ไปนึกหน้าไม่ออกเลย
ไข่
นะเปลวสีเงินบอกพิธาไปชัยธวัฒน์ไปรองอ๋องปฏิพัฒน์
ค่ะ อืม
อุตส่าห์ลี้ภัยพรรคไปสังกัดเป็นธรรม นะแต่ก็ด้วยกรรมดั้งเดิม
ค่ะ
ก็คงกระเด็นกระดอนจากบัลลังก์รองประธานสภาไปด้วยหลังจากนี้
อา
ยังเปลวสีเงินบอกวิบากกรรมที่ทำกันเป็นขบวนการยังไม่หมดแค่นี้
ค่ะ
เมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปยื่นกกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคแล้วกกต.มีมติไปแล้วมติเอกฉันท์ด้วยกกต.เมื่อวาน
ค่ะ
ต่อมาเมื่อสองกุมภาพันธ์หกเจ็ด ธีรยุทธ์ไปยื่นปปช.ด้วย นี่เปลวสีเงินบอกให้ตรวจสอบเอาผิดจริยธรรมพรรคก้าวไกลสสพรรค
ค่ะ
สี่สิบสี่ คนคราวนี้ ที่ไปร่วมเสนอชื่อแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือสภาสมัยก่อนสมัยที่แล้ว
ค่ะ
สี่สิบสี่สสที่เข้าชื่อกันนำโดยนายพิธา
อืม
แล้วในสี่สิบสี่เนี่ยมีคนที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคปัจจุบันด้วย
อ๋อ
กรรมการบริหารพรรคปัจจุบันเนี่ยมีแค่สิบ
สิบ คน
แต่สี่สิบสี่คนที่เคยไปยื่นเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันบางส่วนเป็นกรรมการบริหารพรรค
อืม
ปัจจุบันเป็นสสแต่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดถูกลงโทษว่าผิดจริยธรรม ซึ่งอันนั้นจะต้องไปศาลฎีกานะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็จะต้องถูกลงโทษอาจจะต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งกี่ปีว่าไปหรือตลอดไปว่าไปแล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็ต้องพ้นจากการเป็นสสไป
ไปสังกัดพรรคใหม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้แต่อันนี้กระบวนการ
ค่ะ
ยังไปไม่ถึงศาลใช่ไหมเปลวสีเงินบอกเนี่ย ให้ตรวจสอบเอาผิดจริยธรรมเนื่องจากเห็นว่าเป็นการกระทำเข้าข่ายฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง นั่นหมายความว่านอกจากสิบคนกรรมการบริหารพรรค ถูกเพิกถอนสิทธิ์ นะอีกสี่สิบสี่สสก้าวไกลมีหนาว
อืม
ท่ามกลางเมืองไทยดีกรีกว่าสี่สิบองศาต้องลุ้นต่อว่าปปชจะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาวินิจฉัยหรือไม่และจะส่งเมื่อไหร่ สี่สิบสี่คนใครบ้างล่ะที่ลงชื่อ
ค่ะ
นะเอาภาพเมื่อสักครู่ฮะทีนี้ ดูรายชื่อไวๆดูเต็มๆฮะ
อา สี่สิบสี่ สสก้าวไกลค่ะ
นี่ คุ้นหน้ากันทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
นะมีคุณเบญจามีคุณสิริกัญญาด้วยนะเท่าพิภพด้วย
เออ ค่ะ
นะ นี่ อ่า คุณณัชชาด้วย
ค่ะ
อมรัตน์ด้วยนะ
อืม
นะเจี๊ยบอมรัตน์ด้วยนะแล้วพ้นจากสสไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังดำเนินการได้นะอย่างกรณีช่อใช่ไหมก็โดนดำเนินการจริยธรรมอะนะ
ค่ะ อืม วิโรจน์
นะโอ้พี่วิโรจน์ของผมด้วยเหรอ
วิโรจน์ด้วยค่ะ
นะนี่ครับ
หนึ่งในสี่สิบสี่
ดูชมหน้าค่าตากันเอาเองนะฮะแต่ละคน
ค่ะ
นี่ ดูถัดไปครับ นะนี่รังสิมันต์โรมด้วย
เออ
ทั้งหมดนะสี่สิบสี่คนนะ
ค่ะ
เปลวสีเงินก็เลยร้องโอ้โห โอ้โหเลยอ่ะ ถ้าปปชส่งศาลฎีกาวินิจฉัยแล้วถ้าผลออกมาเหมือนกรณีของสสปารินา พันนิกาช่อ
ช่อพรรณิกา
อดีตรัฐมนตรีกนกวรรณนะ
ค่ะ
หรือสสธนิการ
อืม
พรรคอื่นๆเขาก็โดนนะร้องไม่ได้ด้วยนะเรื่องนี้
ค่ะ
ก้าวไกล มีแค่สามนิ้วอยู่แล้ว คราวนี้นิ้วกุดยกพรรคเลยล่ะทีเนี้ย สำนวนเปลวสีเงิน ทั้งตัวตึงตัวหย่อนไปหมดเลย
ค่ะ
ทั้งอาจจะพ้นจากตำแหน่งและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่เกินสิบปี
อืม
นะแต่ถ้าเป็นเรื่องร้ายแรงนะ
ค่ะ
เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตลอดไปนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องร้ายแรงนะจริยธรรมร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองสามห้าว่าด้วยการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม เปลวสีเงินเลยทิ้งท้ายเอาไว้ว่าทีแรกเนี่ยยังแอบดีใจ เหลือคุณไหมสิริกัญญาไว้ให้คนถือว่าคุ้มพรรคก้าวไกลยังมีตัวตึงนั่งตั่งเป็นหัวหน้าพรรคได้สบายๆ แต่ปรากฏว่าคุณไหมไปมีชื่ออยู่ในสี่สิบสี่สสด้วย
ใช่
ที่เสนอแก้หนึ่งหนึ่งสองในสมัยที่แล้วอะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกศาลบอกว่าเป็นการเสนอแก้กฎหมายโดยซ่อนเร้นเจตนาที่แท้จริง ใช่ไหมเปลวสีเงินบอกว่าถ้าคุณไหมถูกกวาดไปด้วยเนี่ย ผมเนี้ยใจหายหมดเลย ล้างเผ่าพันธุ์กันแบบเนี้ยเห็นทีต้องให้ ปี้ แชงตุสนะแหม
ปิแชงตุส
ปิแชงตุสนะมุดออกจากใต้กระโปรงเด็ก มาทำนิติสงครามซะละมั้ง นี่เปลวสีเงินทิ้งท้าย ปิ
อ๋อ
แชงตุส
อะฮะ
เชื่อเข้าใจว่าเป็นชาวฝรั่งเศส หรือไม่ก็มีบรรพบุรุษนะ เคยเป็นฝรั่งเศสมาก่อนในชาติที่แล้ว เขาเลยปักใจเรื่องฝรั่งเศสมากคุณเปลวก็เลยใช้ชื่อว่า ปิแชงตุส
อะฮะ
ท่านผู้ชมลองนึกภาพว่านึกถึงใครฮะแต่ทั้งหมดนี้คือก้าวไกล
ใคร
กรรมที่ก่อ
ค่ะ
นี่ชื่อบทความเปลวสีเงินวันนี้ก้าวไกล กรรมที่ก่อ
อืม
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ